อ่ามาเบรกสุดท้ายของเรานะคะกับ Super Game
ใช่แล้วนะฮะโทรกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม ด้วยกันนะฮะลุ้นรับของรางวัลที่บอกไปในวันนี้เป็นบัตรนะฮะมูลค่า
ค่ะ
ห้าร้อย บาทให้ไปชิลกันได้ที่ Cloud สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะโทรเข้ามาเลยนะคะศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สามนั่นเองนะคะ Cloud สี่สิบเจ็ด เนี่ยต้องขอบอกเลยอยู่ยูไนเต็ดสีลม
ใช่นะฮะเป็นชั้น
นะ
สี่สิบเจ็ด เลยใช่ไหม
ใช่ก็ไปชิลอ่ะ
ไปนั่งชิลบรรยากาศแบบจิบค็อกเทลอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราถามคำถามไปแล้วตอบไม่ถูก
ใช่นะฮะวันนี้ก็เลยยังเหลือของรางวัลกันอยู่มาดูกันดีกว่าว่าสายในวันนี้เนี่ยจะสามารถชิงรางวัลของเราไปได้หรือไม่นะฮะและคำถามในวันนี้ก็ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆถ้าเกิดว่าดูเราในช่วงต้นรายการเนี่ยตอบได้อย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ อ่ะ มาแล้วหนึ่งสายฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณใหญ่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม
คุณใหญ่โทรมาจากแถวไหนคะ
เอ่อลำลูกกาครับผม
คุณใหญ่อายุเท่าไหร่
ลำลูกกา
อ่ะครับยี่สิบสี่ครับผม
ยี่สิบสี่
น้องใหญ่น้องใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เอาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ <laughs> โอเค
พี่ใหญ่
<laughs> อ่ะน้องใหญ่เราเป็นน้องใหญ่กันน้องใหญ่เลือกแผ่นป้ายไหนดีฮะวันนี้หนึ่ง สอง สามหรือว่าสี่ครับ
หนึ่งครับ
น้องใหญ่เลือกเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งอยู่ฝั่งคุณ
เบอร์หนึ่งนะครับผมอ่าโอเค สำหรับคำถามในวันนี้นะครับก็มีอยู่ว่าวันกอดแห่งชาตินะครับหรือว่า National Hug Day เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับมีช้อยด้วยกันสองข้อนะครับข้อหนึ่ง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ค่ะ
ข้อสอง สิบธันวาคมครับผม ข้อไหนดีครับ
ข้อหนึ่งครับผม
ข้อหนึ่งนะครับชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ครับ
ชัวร์เลยนะ
ชัวร์เหรอคะพี่ใหญ่
ชัวร์ครับ
กาเรียกเขาพี่เนาะ
<laughs> เสียงแบบมั่นใจมากโอเค
นะ ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้นะฮะ
คุณใหญ่ คุณใหญ่จะไปชิวกับใครอ่ะ
ไปกินกับเพื่อนครับ
กับอ่า
เลยห้าร้อยไม่ทอหรอกนะจ๊ะบอกเลย ฮะ
<laughs> ก็ต้องเตรียมตังค์ไปด้วยใช่ไหม
เตรียมตังค์ไปเผื่อด้วยนะคะ
เฮ้ยแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นแบบค่า soft drink แบบค็อกเทลเบาๆได้เลยอย่างงี้นะฮะก็ดีใจด้วยครับคุณใหญ
เออเออ นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ
่ อ่าครับผม
อ่าอ่าลาไม่ลาไม่ลาเลยนะเอาเป็นว่า
<laughs> ได้แล้วดีใจไปเลย
ใช่ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณคุณใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากแดปเปอร์ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนกับสวัสดีไทยแลนด์แล้วนะฮะเจอกันได้ใหม่แบบนี้สดๆทุกวันหนึ่งทุ่มเลยฮะวันนี้ผมกับบูมต้องลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ